เที่ยวไปกินไปกับชายเล็กเสนอเมนู เนื้อใต้น้ำครับผม เนื้อท้องครับผม เนื้อท้องด้วยครับ มันจะมีมันติดมันมันมันแทรก เครื่องครับ พริก พริกไทยใส่เยอะครับพริกไทยตะไคร้กระเทียมหัวหอมก็เครื่องเทศนะครับผมหอมหอม แล้วก็ใบกะเพราครับใบกะเพราปลาครับ เนื้อใต้น้ำทำกันเลยครับผมเดี๋ยวเนื้อเอ่อเอาเครื่องไปโขลกเนื้อไปหั่นครับผม ใช้เวลานานครับชั่วโมงครึ่งครับเมนูนี้ ทำกันเลยครับผม เนื้อครับผม เนื้อทองครับ เนื้อทอง แล้วก็เครื่องที่เราโขลกไว้ครับผม เครื่องหลายๆครับหอมๆพี่น้องเอ้ย หอมสามหมู่บ้าน ผงครับผง ผงหอมครับผม เครื่องเทศ หอมหอมหอมสามหมู่บ้าน เกลือครับผมเกลือนิดหน่อยครับผม ผงนัวผงนัว รสดีครับผม แล้วก็ ซีอิ๊วครับผมซีอิ๊วขาว ประมาณสองช้อนโอเคครับผม กะเพราใส่น้ำสุดท้ายนะครับผมสุดท้าย ส่วนใบกะเพราครับน้ำสุดท้ายครับน้ำที่ห้าค่อยใส่ได้พี่น้องจะใส่ตอนนี้ครับผม โอเคครับ เนื้อใต้น้ำ เนื้อใต้น้ำ เรียบร้อยแล้วพี่น้องสอนกันเด้อกับน้ำสมุนไพรครับผม ผลไม้ น้ำมะนาวใส่กับสะระแหน่นะครับผม เนื้อสมุนอบ <coughs> เนื้อใต้น้ำใส่กันอยู่เด้อ ที่เขาก็กับห่อนไหม น้ำ ข้าวปลาครับเออ ดีครับ เนื้อหน้าท้อง เป็นแซ่บ หวาน ผมพี่น้อง ไปกินไปกับครับผม ไปกดติดตามด้วยพี่น้อง แซ่บ